เอาแล้วครับผมหวัดดีเพื่อนๆชาวไลน์เกมเศรษฐีด้วยอยู่กับผมออสตาเกมนี่แหละ กับไลน์เกมเศรษฐีเช่นเคยและวันนี้อยู่กับอีเวนต์ใหม่คืนนี้สิ ตอนนี้ผมอัดก็ประมาณสัก ห้าทุ่มอะ ประมาณห้าทุ่มโดยโดยประมาณเนาะเพื่อนๆเนาะ ก็นั่งดูกิ๊กดูไปด้วยอาจจะมีเสียงแทรกนิดนึง อืม ก็เป็นรายการที่ผมค่อนข้างชอบเลยแหละอืม มีทั้งสาระช่วยเหลือชุมชนแล้วก็ตลกด้วย เอาจริงๆบ้านผมเนี่ยดูช่องเจ็ดอย่างเดียวช่องอื่นไม่ดู อันนี้ไม่ได้ไม่ได้ดราม่าไม่ได้มาม่านะครับโอเคเราอยู่กับจี้เครื่องรางใหม่ครับผม เอ่อก็คือจี้เครื่องรางเอ่อโคนี่แอนด์แซนลี่เอ่อคาร์ด A และ B แล้วก็สัญลักษณ์แห่งความมั่งคั่ง แล้วก็โล่สะท้อนกลับก็คือ ก็คือเราต้องสะสมไอ้จี้เครื่องรางโคนี่แอนด์แซนลี่คาร์ด A เนี่ยครับผมเรามาแลกก็เอาตรงนี้ เนี่ยครับผมห้าชิ้น คาร์ด A อย่างละห้าชิ้นเอามาแลก เอามาแลกครับผมแล้วก็เอาไปตีบวก สามร้อยเพชร ก็ไม่รู้นะเพชรได้ยังไงผมไปอ่านมาแล้วก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดีแต่ผมคิดว่าความสามารถมันน่าสนก็คือ อันแรกก็คือสัญลักษณ์แห่งความมั่งคั่ง S บวก เมื่อสร้างแลนด์มาร์คโอกาส เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่าผ่านทางเพิ่มสองเท่า หมายความว่าเมืองที่เราสร้างเหรอ อืมแต่อันที่สองนี่พอเข้าใจอยู่โอกาส แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ป้องกันโจมตีฝ่ายตรงข้าม แต่รู้สึกว่าที่ข้างหลังนี่มาช้าไป มาช้าไปมากๆโอเคเดี๋ยวเรามาสุ่มกันเลยซึ่งผมก็ยังไม่ได้เล่น เล่นอีเวนต์เล่นอะไรสักอย่างเลยครับผมอีเวนต์เล่นก็ตามนี้ชนะแบบคูณห้าก็คือสุ่ม A ถึง S คูณสามก็คือ A ถึง S คูณสองก็ A ถึง S เอ่อส่วนเล่นหนึ่งตาสิบเพชรเล่น สองตาสองหมื่น ทองสามทองก็ สุ่มจี้ข้างหลัง ครั้งที่สี่ก็วัตถุดิบแห่งแสงคัด A ครับผมเออเริ่มบอกไปอย่างหนึ่งเพื่อนๆเนาะ ก็คือไอเนี้ยเราสามารถเอาจี้ข้างหลังโคนี่คัด B เนี่ยครับบวกเจ็ด กับจี้ข้างหลังอะไรก็ได้บวกเจ็ดเพื่อสุ่ม เพื่อน่าจะน่าจะรับประกันนะครับผม น่าจะรับประกันว่าเป็นจี้ข้างหลังข้างหลังโคนี่แน่นอนโอเคเดี๋ยวนี้เรามาสุ่มกันต่อเลย เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึงครับ ดูพื้นที่ในว่างก่อน อือหือ อันนี้รวม ผมนี่ เพิ่มอัตราความสำเร็จเหรอไม่ดีกว่า เอางี้ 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 เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เพื่อนๆ ผมสุ่มไอ้นี่ก่อน ใช้วิธีการสุ่ม เอาเอา โอเค C ถึง S หลายๆคนอาจไม่รู้ว่าตรงนี้ก็สามารถสุ่มได้ครับผม คือมันจะประหยัดจี้เครื่องรางคาร์ด B ผมไป อย่างน้อยไม่น้อยก็มาก แต่ผมขอสุ่มให้เต็มก่อนนะครับผม คือสุ่มให้เต็มคลังเลย แล้วก็จากนั้นก็ จากนั้นก็เราก็ค่อยไปตีบวกกัน ทุกรอบก็มีคาร์ด B ปนมาชิ้นหนึ่งสองสองชิ้น ซึ่งในนี้เขียนไว้ว่า ถึงคาร์ด S ด้วย อืม แต่รอบนี้ A ออกสองอันเลย โอเค เรียบร้อย ขยายไม่ได้แล้ว โอเค เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วตอนนี้นี่แต่จะเสียค่าอัปเกรดค่อนข้างเยอะเลยนะ ดูเหมือนละ ส่วนมากเป็นค่าอัปเกรดมากกว่า โอเค เนี่ยครับค่าอัปเกรดมันไม่ลดตามเลย รู้สึกว่า ถ้ามันลดอัพค่าอัปเกรดมันก็จะ ไม่นั่นดี ทีละ สามสิบเค สิบรอบก็ สามร้อยเค ร้อยรอบก็ สาม สาม เอ็ม อืม นี่คือการคำนวณคร่าวๆของผมครับผม อ๋อ แต่ผมคงจะบวกไม่ถึงร้อยครั้งมั้ง ก็คราวนี้ก็คงจะถลุงไปสิ เอ่อ ไป ไปที่ไหนอะ ก็สุ่มเอาสักห้า ห้าชิ้นก็พอแล้วล่ะ สิบชิ้นดิ ก็เผื่อ เผื่อมันได้ลุ้นด้วยไงเนาะ คือถ้าได้ S อะ เท่าที่ดูแล้วมันก็รับประกันด้วยนะครับผม ว่าจะได้ที่เครื่องรางอันนั้นด้วย แบบนี้นี่สุ่มยากชัวร์ครับผมเพื่อนๆ ไม่ต้องสืบเลย สี่ ห้า เปลือง เปลืองค่าอัปเกรดครับผม โดยรวมแล้ว เดี๋ยวผมก็จะสุ่ม สุ่มให้เพื่อนๆดูนั่นแหละ แต่ตอนนี้ขอตัว มาอัปเกรด เตรียมวัตถุดิบก่อน เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา โอเค เรา เริ่มกันเลยครับผม ชื่อไม่ขึ้น ไม่มี รอบแรกไม่มี หนึ่งครั้ง หนึ่งตัว เจอแล้วหนึ่งตัว ไม่มีเลยฮะ สมา สองร้อยเพชรแล้วครับ อือหือ สองครั้ง โอเค อัปเกรดต่อ อัปเกรด เกรด อยู่ไหน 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 โอเค ร้อยเปอร์เซ็นต์ไปเลย เพื่อการแตกเนาะ เพราะคาร์ด บี ผมก็เยอะมาก สามหมื่นห้าเลย แพง เนี่ยในอีกชิ้นหนึ่งนะ ถ้าผมจะแลกผมก็แลกแค่ แลกแค่ไอ้ ไอ้นั่นแหละ เครื่องมั่งคั่งอะไรสักอย่างนั่นแหละ เพราะผมว่าไอ้นั้นน่าจะ น่าจะดีกว่า ดีกว่า ไอ้เครื่องป้องกันนั่นอีก เครื่องป้องกันเนี่ยเอามาทำไมอ่ะ เอาจริงๆนะ คือมันมาช้าไป ถึงอัตราป้องกันจะสูงมากๆก็เหอะ แต่ว่ารู้สึกว่ามันมาช้าไปเนาะ ค่ารวมนี่เท่าไหร่นะ คาร์ด บี กับคาร์ด บี ผมจำไม่ได้แล้วล่ะ เท่าไหร่วะไม่ทันดู อืม สิบเค ก็ไม่สูงมาก โอเค เช็คครับผม โอเค สุ่มต่อเลย ไม่ ไม่เป็นการเสียเวลา ง่วงก็ง่วง <laughs> เงาะ ไม่ได้เลย โอ้โห อือหือ โอ้โห ยากมาก บอกเลยว่ายากมาก สุ่มได้ยากมาก แต่เดี๋ยวขอ ขอเอาสักห้าอันแล้วกันเนาะ อือหือ เสียงเพลงนี่ช่างกระตุ้นอารมณ์ทั้งเหลือเกิน สองและสี่แล้วใช่ปะ อีกชิ้นเดียวใช่ปะ แบบนี้ผมก็ต้องพยายามสุ่มให้ ให้ได้อีกสามชิ้น คาร์ดบี เอาคาร์ดบีอีกสามชิ้นแล้วไปแลกมา ความฝันเราอยู่ไม่ไกลแล้ว สู้ๆ <laughs> ดูเหมือนเป็นฝันที่ยิ่งใหญ่มาก แต่จริงๆแล้วไม่เลย อือหือ ม่วนแท้เหลา <laughs> อ้าว แล้วผมคลิกออกทำไมเนี่ย อ๋อ ชิน ตอนนี้ไปแล้วประมาณสี่ร้อยเพชรครับ ตอนผมส่งมีหนึ่ง มีหนึ่ง หนึ่งพันหนึ่งนะ อือหือ แต่จี้กำลัง เอส ผมไม่ออกแล้ว หนึ่งชิ้น ขาดอีกสองชิ้นครับ โอเค ขาดอีกชิ้นเดียว เพราะว่ารู้สึกนะ เพราะว่าไอเนี่ย มันจะให้ด้วยแหละ เนี่ยครับผมตามนี้ โอเค อัปเกรดต่อนะครับผม อือหือ โอเค โอเค ผมไม่มีโปรแกรมที่เร่ง เร่งเวลาคลิปก็ต้องขออภัยด้วยเนาะ เพื่อนๆเนาะ ซึ่งอันนี้ผมก็อัดสดๆเลย ทุกครั้งผมก็ทำแบบนี้ครับผม ไม่ค่อยศึกษาข้อมูลเท่าไหร่หรอก รู้แค่ว่า อยากทำก็ทำ เอาที่สบายใจ นั่นแหละ นี่แหละคือตัวผม เอาที่เราสบายใจก็พอ <laughs> ใช่ครับ ทุกวันนี้เอาที่เราสบายใจและไม่เดือดร้อนคนอื่นนะครับผม ทำอะไรก็ อืม ต้องแบบ ต้องแบบ เหมือนยังไงดี คิดเขาคิดเราด้วยเนาะ ซึ่งความจริงเอาตรงๆผมคนนึงแหละก็เป็นคนที่ค่อนข้างหัวดื้อมากเลย แต่อย่างน้อยผมก็ยังฟังคนอื่นบ้างเนาะ ไม่เอาแต่ใจไปร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ โอเค รู้สึกจะนอกเรื่องไปไกลละ มาสุ่มกันต่อดีกว่า โอเค รู้สึกว่าถ้ารวมอันนี้เสร็จก็ขาด ขาดอีกอันเดียวใช่ปะ คือคลิปนี้นี่จะพยายามทำให้เสร็จเลยครับผม จะพยายามไม่ตัดเป็นสองคลิปนะครับผม จะพยายามไม่ตัดเป็นสองคลิปครับ ถ้า เพราะว่าจะได้ไปตีบวกแล้วไปรีวิวให้เพื่อนๆดูกัน สมาหกร้อยเพชรแล้วครับผม ขอสักชิ้นเถอะ โอเคเรียบร้อย ตามนี้ อือหือ คาดบีเยอะจังเลย แต่ก็ ก็คงต้องทำงี้แหละ เพราะว่าดูมาแล้วมัน มันเป็นอะไรที่หา หายากมากเลย เอาจริงๆหายาก จี้เครื่องรางป้องกันใช่ปะ มันมาช้าไปนิดนึง ถ้ามันมาก่อนตั้งแต่แพทแรกๆ ตั้งแต่ตัวซามูไรเลน่าไม่เข้ามา แต่ว่ามันก็ยังไม่ถือว่าสายไปมากอะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปแลกกัน โอเค นี่เลย ที่ผมจะแลกคือแลกตัวนี้นั่นแหละ เพราะตัวนี้นี่ผมคิดว่า <laughs> มันยังคงไม่ถึงเวลามั้ง อะไรประมาณนั้นหรือเปล่า โอเค สัญลักษณ์แห่งความมั่งคั่งครับผม ได้ที่เรื่องข้าง ขาดเอสก็รับนี่ไปด้วย โอเค อัปเกรดครับผม ติดเกรด ที่ข้างล่าง โอเค อัตรากี่เปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ หรอ ลองดูสักหน่อยก็แล้วกัน เพราะว่าค่อนข้างเยอะก็ อืม ติดไปหนึ่ง ถ้าติดไว้สองครั้งก็จะดีมากเลย คงคงติดให้แค่หนึ่ง เอาคาร์ด A แล้วกันเนาะ จะได้ติดไวๆ คาร์ดนี้จะเป็นการอัพคลิปแล้วก็สุ่มเนาะ ผมจะทำให้จบภายในคลิปนี้ ส่วนเวลาที่เหลือก็เอาไป เอาไปไหนอะ ไปรีวิวสิเนาะ พูดซ้ำไปซ้ำมาทำไมเนี่ย โอ้โห ติดรัวๆเลย อีกทีนึง เยส อืม โอ้ย สุดยอด อันนี้ไม่ใช้ กระเป๋านี้ก็ไม่ใช้แล้ว เพราะมี S บวกอยู่แล้วครับ โอเค เดี๋ยวเรามารวมกันเลย รวม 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 เพราะว่าผม ผมมีที่แห่งแสงสว่างอยู่แล้วไง อยู่ไหนวะ อยู่นี่เอง โอเคครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูความสามารถ S บวกของมันกันครับผม โอเค ก็ยังโอเคครับ คืนเงิน สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องจะจบสั้นๆแค่นี้ไปก่อนเนาะ เพราะว่า อืม เพราะว่าอะไรอะ <laughs> เดี๋ยวจะได้ไปทำรีวิวให้เพื่อนๆดูกันเนาะ สำหรับ เอ่อ ไอ้ จี้เครื่องราง จี้เครื่องรางไอ้ตัวเนี้ยครับผม สัญลักษณ์แห่งความมั่งคั่ง ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆของผมด้วยล่ะ หากผม ผิดพลาดตรงไหนก็รบกวนเพื่อนๆช่วยคอมเมนต์บอกด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายจ้า ลาก่อย